ให้เขาดูว่าเอออย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ให้เขาเลือกซื้อไม่เอาไม่ดีกว่าเหรอคิดเฉพาะค่าเรียน
ครับสวัสดีนะครับโอกาสหน้าครับ
เราเคยคิดอย่างนี้นะคะ ให้เขาตามกำลังเขาอะไอ้แจกแจกไปเนี่ยเหมือนขายของอะบังคับขายของแล้วเขาก็เหมามาเป็นล็อตทีเนี้ยของสิ่งเนี้ยเขาเหมามาเป็นล็อตเลยนะคะ1,000เครื่อง100 200 300เครื่องแล้วเขาบังคับแจกนักเรียนอะเอาไม่เอาก็ต้องเอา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 
ใช่ใช่
จริง แล้วใช้ได้ไม่ได้ไม่รู้กูให้มึงอะมึงต้องเอาอะ
พอเราไปถามว่าเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้เขาก็บอกต้องซื้อรุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็ซื้อ
เออแล้วมึงแจกมาทำไมถามจริง
แล้ว พอถามตัวนี้มาตัวนี้มันก็ดีแต่มันจะมีอีกรุ่นหนึ่ง
จริงเราเป็นคนอย่างนี้จริงค่ะอาจารย์ก็งงอ่ะเฮ้ยทำไมมันต้องแจกเขาจะได้รู้ไอ้เครื่องแช่ยี่ดำๆนี่มันใช้หาอะไรไม่ได้เลยมันจะแจกทำไมอาจารย์ของขึ้นเลยนะแต่ว่าชั่วโมงนั้นคือรู้สึกเฮ้ยทำไมมันต้องแจกเลยวะบอกอาจารย์เอางี้ไหมถ้าเราจะคิดค่าเรียนเท่าไหร่คิดเท่านั้นไปเลย คิดเขาไปเลยให้มันรู้เรื่องไป
ค่าอุปกรณ์ซื้อแยก
มันจะขายอะไรมันก็ขายไปเป็นเรื่องๆไปได้ไหมมันจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วอธิบายอ๋ออันนี้นะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วเขามีแรงคนมันไม่เท่ากันนะ คนมันเลิกเรียนมาเรียนบางคนไม่มีตังค์เลยบางคนเขาแบบเลิศไปเลยเอาให้ดีที่สุดฉันเปิดมาแล้วยานใหญ่อะไรเงี้ยคือฉันพร้อมแล้วก็ให้กันตามกำลังเขาถูกไหมคะไม่ใช่มาบังคับเขาเอาแค่เนี้ย ต่อให้ตายเขาก็ไม่ใช้หรอกคนที่ไม่อยากใช้ พอใช้มีปัญหาทีนี้เราถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ก็หนึ่งมันก็คือเหมือนมันเป็นการตลาดที่ดึงลูกค้าเข้ามาดึงนักเรียนเข้ามาได้ว่ามีอุปกรณ์พร้อมเรียนหนึ่งอ่ะสองคือ ก็ให้มันเกิดปัญหาสิเขาจะได้มาซื้อเครื่องใหม่อ้าวตายแล้วพูดขึ้นมาอย่างนี้เลย ก็จะได้ขายเครื่องใหม่ไง ก็ได้รู้ว่าเครื่องนี้มันไม่ดีอ้าวแล้วจะขายแล้วจะให้ทำไมมันไม่ดี เราก็บอกถ้าเขาไปใช้กับลูกค้าที่มีปัญหาตอนแรก บางคนเนี่ยเขาท้อจนไม่เรียนต่อ บางคนเนี่ย เขาใช้ไปแล้วเขาแก้ไขปัญหาไม่ถูกเขาไม่มีเงินมาเรียนอีกล่ะ คนซวยคือใครลูกค้า ซวยคือลูกค้า เป็นแผลเป็นไปเถอะต่อให้สักคิ้วก็เป็นแผลเป็นถ้าคุณใช้เครื่องไม่เป็น จริงไหมคะ
จริง
จริงมันเรื่องจริงเอาประสบการณ์มาคุยกันเลยเปิดใจคุยกันเลยต่อให้คุณ อะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณสักจนเลือดออกเนี่ยนะคะไม่ต้องเป็นต้องว่าล้างคิ้วเป็นแผลเป็นหรอก แค่สักก็เป็นมีดกรีดเต้าเพี้ยนก็เป็น แผลเป็นหมดคุณมียาดูแลไหมอะ after care ดูแลไหมคุณให้เขากินยาหรือเปล่าคือทำไมไม่สอนพวกนี้ด้วยอะ เขาไม่สอนนะเขาขายอันนี้ไปทาหลังคิ้วนะนี่ไปเนี่ยแล้วก็ไม่บอกเขาว่าทำอะไรยังไงอะแล้วเขาจะใช้เป็นไหมอะ ขนาดบอกอะแนวง่ายๆเนี่ยสองเนี่ยบอกแทบตายยังไม่จำเลย แล้วภาษาอะไร
โอ้โห
จะไปแอบทำ
ยังจำไม่ได้
ตอนนี้นั่งหน้านี่โดนหน้านะ
ขนาดอาจารย์อัด ขนาดอาจารย์อัดให้เอางี้อาจารย์พูดตรงคืออาจารย์อัดให้เต็มที่คุณยังรับไม่เต็มที่ถูกไหมคุณยังรับไม่หมดน่ะรับไม่ทันน่ะแล้วถามว่าไปเรียนอย่างนั้นน่ะอย่าไปคิดว่าจะไม่ได้ไม่ได้
รับไม่ได้ สมองเราไม่ดี
เอาซื้อไปในตะกร้ายังไม่รู้มันคืออะไรเลยเต็มไปหมดเลยให้เขาซื้อหมดอันนี้ซื้อทีหลังสักอันนี้หลังสักแต่ไม่อธิบายการใช้ให้เขาเขาก็ไม่ใช้เดาๆกัน จบเลยกรีดเหมือนกันการกรีดอ่ะ มีดลายเส้นน่ะมีกี่เบอร์รู้ไหมคะ มีกี่เบอร์คะกี่เบอร์
มีหลายเบอร์เลยนะ
ไล่ให้อาจารย์ฟังสิ
เบอร์7เบอร์11ที่ใช้
เป็น 14
อ่า
14
17
ต่างกันยังไงคะ ต่างกันยังไงคะ
ก็ตัวที่ไอ้นั่นน่ะมันก็จะมีตัวที่เส้นเล็กเส้นบางและตัวโค้งอะไร
ไม่ตอบเลย มันต่างตรงที่ว่ามันมีหลายเลี่ยมกว่ากัน
ไม่ค่ะมันก็มีหลายอย่าง
มันมีความใหญ่ความเล็ก
แต่นี่มารู้เองนะ
เส้นเล็กเส้นใหญ่
ไอ้ที่ว่ามีหลายแบบ
ต้องรู้เอง
ได้
สำหรับโค้งสำหรับไอ้นี่
สำหรับโค้งใช้เบอร์ไหนคะ
อ่า จำไม่ได้เพราะว่าเรียนมาก็ไม่ทำแล้ว
มันมีมีดโค้งเบอร์
มีโค้งเบอร์ไหน
เบอร์เล็กค่ะเบอร์7
เอาไว้โค้ง
ค่ะ
เอาไว้สะกิด เบอร์12ใช้ทำไมคะ
ก็หนูถนัดจะอันเล็กอะค่ะอาจารย์
อันเดียวเลยจบ
ก็ สั้นอันเดียวเลย
ส่วนมากก็จะดู
<laughs> ใช่
ไม่ใช้อันเดียว
ขาสอนหลาน
ไม่ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าใช้เส้นใหญ่อะมันก็เส้นมันจะไม่ผิวอะค่ะก็เลยใช้เบอร์เล็กถนัดแล้วก็สะกิดเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่เส้นมันไม่
แต่ว่า มัน เส้นเล็ก
ลายเส้นเนี่ยทำออกมาแล้วสวยไหม
แตก ก็สวยอยู่ตอนแรก
<laughs> จริงไหมอาจารย์สอนจริงไหม
ตอนขีด
ตอนลอกมันจะฟุ้ง
ๆแรกๆก็สวยแต่
สีมันจะฟุ้งขึ้นมา
ทำไมมาถึงสวยอ่ะให้วิเคราะห์ดิอ่ะทำมาแล้ววิเคราะห์ดิ
ละ
คือเราเป็นช่างเราต้องหัดวิเคราะห์นะคะไม่ใช่ทำตามที่เขาสอนอย่างเดียวนะ
หมายถึงว่าทำไมมันถึงสวยทำออกมาแรกๆใช่ไหมอาจารย์
อธิบาย
เพราะว่ามันแผลมันยังไม่ตกสะเก็ดใช่ไหมคะตอน
หนึ่ง
พอลอกออกไปประมาณเดือนนึง
ปากแดงลง
มันเริ่มจะเห็นรอยแตกแล้วสีมันก็จะเบลอเบลอไปด้วยกันหมด
พอดีหนูส่งงานให้เขา
ทำไมมันถึงสวยครั้งแรกอาจารย์ถามตอบคำถามเลยค่ะทำไมมันสวยครั้งแรกจากสักลายเส้นไปแล้ว สวยตอนแรกๆพอสักเสร็จสวยเลยเนี่ยแรกๆเนี่ยภายใน1 ชั่วโมงเนี่ย
เพราะว่าเป็นเส้น
เพราะอะไร
เส้นบาง
ไม่ใช่
สีมันยังติดอยู่
ไม่ใช่
เพราะอะไร
สีมันยังไม่กระจายหรือเปล่าคะ
เพราะอะไรอีกอ่ะ
ยาชามันบล็อกคิ้วไว้
มันบล็อก
สีมันบีบ
ใช่นี่คือของจริงเลย
อันนี้เจอประจำเลย
ทำไม ทำไมทำคิ้วลายเส้นแล้วสวยแล้วชอบถ่ายตอนที่มันเสร็จใหม่ๆแล้วลงเฟซทุกคน
ใช่
ยาชามันยังแข็ง
เป๊ะมาก กรีดให้ตายก็สวยอ่ะกรีดยังไงก็สวยกรีดมั่วยังสวยเลยจริงๆแต่พอเมื่อยาชามันหมดฤทธิ์ไปแล้ว2ชั่วโมงเลือดในร่างกายจะพุ่งออกมาตามรอยกรีดนะคะเพราะมันเป็นกรีดโดนเส้นเลือดฝอยเราอยู่แล้วนะคะพอมันออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยหนึ่งถ้าคุณไม่อัดฟิกเข้าไปด้วยมันมีเทคนิคการผสมสีอีกนะคะสีอย่างเดียวไม่อยู่นะ ต้องผสมฟิกต้องผสมตัวค่าเขียวอีกเข้าไปแล้วทีนี้มันจะเกาะไอ้ตัวเหนียวของฟิกมันจะเกาะให้สีติด แล้วก็ทีนี้การเลือดแต่ละคนคุณต้องรู้เบาหวานนี่กรีดลายเส้นไม่ติดเลยนะคะ
ไม่ได้
คุณห้ามกรีดเลยนะ
ค่ะ
คุณต้องมาเรียนรู้เรื่องเลือดกรุ๊ปเลือดผิวหนังอีกนะคะ คนหน้ามันเงียบๆนี่ไม่ติดเลยหนึ่งหน้ามันไม่ติดประมาณเอาให้อาจารย์ให้คะแนน 60% ไม่ติด คนเป็นเบาหวาน 80% ไม่ติดริ่มเลือดเนี่ย 100% เลยไม่ติด จริงมันเรื่องจริงคนที่ฉีดหน้าโบท็อกโบเถิกมาเยอะๆนี่ไม่ติด ติดได้ประมาณ 50% ไม่ใช่ไม่ติดคือมันติดน้อยมาก
ไปเรียนมาหมดเยอะจังทำไป3 คนไม่สวยเลยคนเลย
มัน ลายเส้นอาจารย์ทำได้ไหมทำได้ ทำได้แต่คุณต้องรู้เทคนิคแบบล้ำเลิศมากลายเส้นทำง่ายสวยยากจำไว้เลย ทำง่ายสวยยากลายเส้นทำแป๊บเดียวอาจารย์ทำไม่ถึง10 นาทีเสร็จสองข้างเลย แม็กแม็กแม็กจบแหละไม่ต้องเป็นวิธีวิไลมากด้วยเพราะทำมานานแล้ว แต่ให้มันลอกออกมาสวยยากมาก แต่สไลด์อ่ะ ทำยากสวยง่าย ต่างกันไหม ทำยากตอนทำยังไงให้มันเข้ากันแต่มันสวยอ่ะสวยง่ายเพราะมันออกมามันดู smooth ดูออกมาแล้วมันดู clean ดูแบบเหมือนเขียนคิ้วอ่ะ อาวุธอะมองวุ้นวุ้นไม่ได้เขียนคิ้วสวยไหม
โอ้โหไปเดินข้างหน้าอย่างเงี้ย
ในลูกศิษย์อาจารย์ไม่ได้เขียนคิ้วเลย